ALPHA แปดแปด ครบเครื่องเรื่องกีฬา การันตีทุกความมั่นคง สนใจแอดไลน์ at alpha แปดแปด info
ถึงเวลาล่มสลายบิ๊กซิกหรือยัง จากบิ๊กโฟร์เมื่อเข้าสู่ทศวรรษที่ สองพัน กลายเป็นบิ๊กซิกในทศวรรษที่ สองพันสิบ แต่ปัจจุบันอาจไม่มีการครองอำนาจดังกล่าวอีกต่อไปแล้วในยุคทศวรรษที่ สองพันยี่สิบ พรีเมียร์ลีกแต่ละฤดูกาลไม่ค่อยมีใครตั้งคำถามว่าทีมใดจะคว้าแชมป์หรือทีมไหนจะลุ้นแชมป์ถึงบั้นปลาย แต่ที่น่าสนใจมากกว่าคือจะมีม้ามืดทีมไหนเบียดขึ้นสู่ หก อันดับแรกได้บ้าง หรืออาจจะมีทีมใดท้าทายบิ๊กซิกซ์ ลิเวอร์พูล แมนซิตี้ แมนยูไนเต็ด เชลซี สเปอร์ อาร์เซนอล แน่นอนการจะทำเช่นนั้นได้ม้ามืดทีมนั้นจะต้องแข็งแกร่งอย่างสม่ำเสมอ ประกอบกับการมีทีมใดทีมหนึ่งในกลุ่มบิ๊กซิกเกิดอาการฟอร์มหลุดพอดี เพราะนับตั้งแต่ปาฏิหาริย์ของเลสเตอร์ซิตี้ที่ครองแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อซีซั่น สองพันสิบห้า สองพันสิบหก อีกสามฤดูกาลถัดมาไม่มีทีมไหนก้าวขึ้นมาท้าทายอำนาจของกลุ่มบิ๊กซิกได้เลย จนกระทั่งเราได้เห็นเลสเตอร์ทำได้อีกครั้งเมื่อฤดูกาลที่แล้วเบียดขึ้นมาจบอันดับห้าทั้งที่เกือบจบอันดับสามหรือคว้าตั๋วแชมเปี้ยนส์ลีกได้อีกด้วย เป็นช่วงเวลาที่อาร์เซนอลเกิดการเปลี่ยนแปลงและหลุดไปจบอันดับแปด ทุกๆซีซั่นทีมม้ามืดที่ถูกจับตามองมักจะเป็นหน้าเดิมๆเลสเตอร์ เอเวอร์ตัน วูฟแฮมตัน หรืออาจจะมีเซาท์แฮมตัน เวสต์แฮม นิวคาสเซิลโผล่ขึ้นมาแจมด้วย แต่พอเปิดฉากฤดูกาลมาแล้ว เวสต์แฮมกับนิวคาสเซิลจะถูกกาชื่อทิ้งอย่างรวดเร็ว ด้วยปัจจัยและเหตุผลหลายต่อหลายอย่างที่ทำให้พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้มีผลงานการแข่งขันแปลกๆให้เห็นบ่อยครั้ง ทีมในกลุ่มบิ๊กซิกเริ่มต้นกระจัดกระจายกันไปคนละทิศละทาง แต่เมื่อเดินทางเข้าสู่สัปดาห์แรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ก็ขยับตัวเองขึ้นสู่ ห้า อันดับแรกได้สำเร็จ ที่สวนทางไปก็คือเชลซี อันดับค่อยๆลดลงไปอยู่อันดับ เก้า ขณะที่อาร์เซนอลก็ไต่ระดับขึ้นมาสู่อันดับที่ สิบเอ็ด จากอันดับ สี่ ท็อตแนมฮอสเปอร์ที่มี ยี่สิบเก้า คะแนน ไล่ลงไปจนถึงอันดับ สิบ เวสต์แฮมที่มี ยี่สิบหก คะแนน มีความห่างกันเพียง สาม คะแนนเท่านั้น นั่นหมายความว่าช่วงระหว่าง เจ็ด อันดับนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา และอาจพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยด้วย หากชนะ สอง เกมติดต่อกัน หรือแพ้ สอง นัดติดต่อกัน ทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้ เซาท์แฮมป์ตัน เอเวอร์ตัน มีความพร้อมมากกว่าหลายๆฤดูกาลที่ผ่านมา ในการท้าทายกลุ่มบนของตาราง และยังมีแอสตันวิลล่าและเวสต์แฮมพร้อมเป็นตัวสอดแทรก เวลานี้เราได้เห็นเลสเตอร์คว้าชัยชนะไปแล้วมากที่สุด สิบ เกม เราได้เห็นแอสตันวิลล่าเสียไปเพียง สิบหก ประตูน้อยที่สุดเป็นอันดับ สาม เราได้เห็นเอเวอร์ตันคว้าชัยชนะติดต่อกันมากที่สุด สี่ เกม จริงอยู่ที่ว่าเกือบทุกฤดูกาลบรรดา หก ทีมใหญ่มักจะมาเร่งเครื่องในช่วงครึ่งซีซั่นหลัง ประกอบกับทีมม้ามืดในซีซั่นนั้นๆ ผลงานไม่สม่ำเสมอในระยะยาว แต่ก็เชื่อว่าฤดูกาลนี้อาจจะเป็นปีที่แตกต่างก็เป็นได้ มูดูโอซิลพี่ชายของเมซุตโอซิลโหมกระแสย้ายทีมของน้องชายหลังโพสต์ภาพสโมสรเฟเนบาเช่ผ่านอินสตาแกรม กองกลางชาวเยอรมันกำลังตกเป็นข่าวย้ายทีมอย่างหนักท่ามกลางความสนใจจาก ดี ซี ยูไนเต็ด และสโมสรจากเมเจอร์ลีก รวมไปถึงเฟเนบาเช่หลังสัญญาของเขากับอาร์เซนอลจะหมดลงในอีกหกเดือนข้างหน้า ขณะที่ตัวเขาก็ไม่ได้ลงช่วยทีมมานับตั้งแต่เดือนมีนาคมปีที่แล้วเพราะถูกมิเกลอาร์เตต้าจับดองยาว ล่าสุดดูเหมือนว่า ยอดทีมจากตุรกีมีแนวโน้มที่จะได้ตัวจอมทัพวัยสามสิบสองไปครองสูงกว่าใครเพื่อนหลังพี่ชายของเจ้าตัวบอกเป็นนัยๆผ่านโซเชียลมีเดีย สำหรับโอซิลย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ลงสนามไป สองร้อยห้าสิบสี่ นัดทำไป สี่สิบสี่ ประตูช่วยทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ สาม สมัย แซมอาลาไดผู้จัดการทีมคนใหม่ของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนยอมรับ เวลานี้ทีมต้องการการเปลี่ยนแปลงในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมมากกว่าทีมอื่นๆอาลาไดเข้ามาคุมทัพเวสต์บรอมวิชอัลเบียนต่อจากสลาเวบิลิตแล้วเพิ่งเก็บได้คะแนนเดียวจากสี่เกมพรีเมียร์ลีกแถมยังควานหาชัยชนะเกมแรกในการคุมทัพยังไม่เจอ บิ๊กแซมพูดถึงความเคลื่อนไหวในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมหลังจากปล่อยชาลีออสตินไปให้กับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาล ขณะเดียวกันก็ต้องการโจซัวคิงกองหน้าทีมชาติเดนมาร์กมาจากบอร์นมัธมาเสริมแนวรุก ผมไม่รู้หรอกว่าค่าตัวของจอชคิงเขาจะอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าราคาอยู่ในช่วงที่เหมาะสมของเราผมคิดว่าเราจะให้ความสนใจแต่ถ้าไม่อยู่ในช่วงเวลานั้นเราก็คงไม่เอา มันเป็นส่วนหนึ่งของขั้นตอนที่ตอนนี้เรากำลังดำเนินการอยู่จนกว่าจะผ่านพ้นเดือนมกราไม่มีประเด็นใดๆที่ผมจะต้องมาพูดอ้อมค้อมทุกคนต่างรู้ดีว่าเราต้องการทำอะไร เราต้องการปล่อยนักเตะในตลาดรอบนี้ทุกคนทำอยู่เราต้องการดึงนักเตะในตลาดรอบนี้ทุกคนทำอยู่แต่ไม่มีใครต้องการทำไปมากกว่าเราอีกแล้ว เราต้องการนักเตะใหม่มากกว่าทุกทีมในพรีเมียร์ลีกเพื่อให้เรามีอันดับที่ขยับจากเดิมที่เรายืนอยู่ในตอนนี้